สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วแล้วนะคะ กับช่องแก้วพารวย channel ค่ะ คำเตือนนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะ เหมาะกับบุคคลอายุ ยี่สิบ ขึ้นไปรับชมนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภทนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ลาวพัฒนา เอารอบที่ผ่านมาก่อนนะคะ รอบที่ผ่านมาอยู่ข้างล่างนี่นะ แป๊บนึงนะคะ อ่า นี่นะสำหรับลาวพัฒนาของเราทำอยู่สองคลิปนะคะ แต่ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคน นี่ คลิปแรกอะเราลงก่อนนะคะ ก็คือได้แบบนี้นะคะ ทุกคน ศูนย์สามหก ค่ะ นี่ นะคะ ที่ได้ที่ครั้งแรกนะคะ ทุกคน ได้อะไรบ้างล่ะ ว้าว นะคะ นี่นะคะ คือได้เด้งบนล่างก็ได้สามตัวด้วยนะคะ แล้วก็เรามาลงอีกคลิปหนึ่ง นี่คือเรามาลงอีกคลิปหนึ่งนะคะ ถ้าใครตามจะรู้อยู่ว่าเราลงสองคลิปนะคะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ อันเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่าได้สองนะคะ ได้สอง นี่ได้ศูนย์หกนี่ นะคะ สำหรับลาวพัฒนานะคะ เธอหลุดไปสองรอบ บอกตามตรงเลยค่ะ ไม่มีโกหกนะคะ เธอหลุดไปสองรอบนะคะ แล้วเธอก็ มานะคะ เธอก็มาแบบนี้นะ นี่ได้นี่นะ นี่นะคะ ไปย้อนดูได้ค่ะ คลิปเราคนดูไม่เยอะหรอกค่ะ คนดูนิดหน่อยนะคะ แต่ไปย้อนดูได้นะคะ นี่คือ ไอ ดี ไลน์ ของเรานะคะ วันนี้ไป นี่ค่ะ นี่นะคะ สำหรับ ลาวพัฒนานะคะ เดี๋ยวนะคะ อันนี้หนูวินให้ ใครจะวินเองก็ได้นะคะ แต่หนูวิน แต่หนูจับให้แค่นี้นะคะ อ่า ไปวินเองนะคะ ไปวินเองนะ เดี๋ยวจะวินให้ได้ไหมไปนะคะ เดี๋ยวนะคะ อ่าเน้นนะคะเน้นเน้นสามหางพอ เน้นอยู่ประมาณสามหางนะคะ ศูนย์หก อ่านี่นะคะ ถ้าจะเบิ้ลนะคะทุกคนถ้าจะเบิ้ลก็ นี่แหละค่ะถ้าจะเบิ้ลนะ เขียนไว้ข้างๆเลยไม่ต้องเสียเวลา ไปเป็นชุดไหมอ่ะหนูหนูอันนี้เดี๋ยววิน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 สี่ตัวนี้ให้เลยนะคะจะมีอยู่ห้าหางพอห้าหางห้าหางก็ไม่เยอะเนาะ อ่านี่นะคะ ถ้าวินตัวนี้ก็ได้สี่หางแล้วตัวนี้เป็นห้านะคะ อืม เป็นชุด แก้วชอบเองนะเป็นชุดอะนะคะนี่คือหนูชอบเองฮ่าฮ่า แก้วชอบเองนะพี่น้อง ชอบ ไม่รู้เป็นอะไรแต่แก้วชอบเลขสี่ตัวนะคะ ก็คือก็คือเราคำนวณเราก็ต้องซื้อเองด้วยนะ <laughs> เลขสี่ตัว อันนี้เรื่องจริงชอบไม่รู้เป็นอะไรนะแต่ชอบชอบจริง <coughs> ใครไม่ชอบแต่แก้วชอบ ถ้าแบบแนวทางมา สองหนึ่งกับหนึ่งเจ็ดตรงนี้นะคะ ก็ได้อยู่แล้วนะคะ ได้ทั้งเจ็ดได้ทั้งสองอยู่แล้วนะคะ จะมาในรูปแบบไหนก็ได้อยู่แล้วนะคะ มีสองมีเจ็ดมีหนึ่งนะคะทุกคน แต่ว่าเราไปประมาณนี้แหละค่ะ เน้นอะไรนี่ไง ก็เน้นหนึ่งเจ็ดไปเลยค่ะ หนึ่งเจ็ดก็คือตัวของเขาอยู่แล้วนะคะ ศูนย์แปดค่ะ นี่หนึ่งเจ็ดศูนย์แปดนะ นี่นะสำหรับตัวเน้นของเราก็มีอย่างนี้แหละมีสามหางนะทุกคน หิวข้าวแล้วนะคะ หิวข้าวแล้วนะคะ ก็ต้องไปหาข้าวกินก่อน แล้วก็ กินข้าวเสร็จก็ต้องมาลง หกลาวรอบดึกนะคะ หกลาวรอบดึก แล้วก็ลงลาวตอนเช้า อืม อ๋อ มีดาวด้วยนี่นะ เมื่อคืนแก้มือดาวให้สำเร็จแล้วเด้อ ซ่อมดาว ซ่อมดาว ซ่อมดาวให้สำเร็จนะคะ อืม อันนี้คือสมมุติว่าถ้าจะเบิ้ลนะ ถ้าจะเบิ้ลนะคะ เด่นหนึ่งกับเก้านะทุกคน หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด เก้าสอง เก้าห้า เก้าแปด หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด เก้าสอง เก้าห้า เก้าแปด นะคะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด เก้าสอง เก้าห้า เก้าแปด นะคะ ประมาณนี้นะทุกคน ประมาณนี้แหละนะสำหรับลาวพัฒนานะคะ เจาะหนึ่งเจ็ดศูนย์แปดให้นะคะ ดูเองนะคะว่าชอบเจ็ดไปเจ็ดชอบหนึ่งไปหนึ่งชอบศูนย์ไปศูนย์ชอบแปดไปแปดนะคะ สามารถไปได้หมดเลยนะคะ วันนี้เด่นหนึ่งกับเก้าค่ะ ผิดถูกอย่าว่ากันนะคะ ทุกคนลาวพัฒนาก็ใจยากนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงปังๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ รวยๆนะ